สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Sakura School Simulator นะคะ มีครั้งหนึ่งพี่ปอเคยถามว่า รุ่นพี่ รุ่นพี่ของเกมเนี้ย คือคนไหน อืม ก็คือได้คำตอบแบบหลากหลายมากๆ จนไม่รู้ว่าคนไหนจริงๆอะคือรุ่นพี่ ตอนแรกพี่ปอเดาว่า เดาว่าคนนี้นะเป็นรุ่นพี่ แต่คิดไปคิดมา เฮ้ย เขาจะอยู่ในห้องนี้เหรอ ถ้าห้องนี้ก็ไม่ได้เป็นรุ่นพี่อะดิ พี่ปอนั่งโต๊ะนี้ใช่ปะ ในเกม เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เกมแนวเนี้ย จะมีรุ่นพี่อยู่หนึ่งคนในโรงเรียนที่เป็นแบบว่าแฟนเราที่เราหลงรัก เหมือนเกมยันเดเละเห็นไหม ก็จะมีรุ่นพี่อยู่หนึ่งคน หรือว่าเกม เอ่อ School Girl ป่ะ School Girl ก็มีรุ่นพี่ใช่ไหม อันนั้นน่ะรู้ว่าคนไหน เออ มีใครไม่รู้บ้าง แต่ว่าเกม เกมเนี้ย ตอนแรกพี่ปอเดาว่าเป็นคนนี้คือรุ่นพี่ คือเดาเลยว่าคนนี้ แต่คิดไปคิดมา นั่นแหละอย่างที่บอกคือมันอยู่ในห้องเดียวกันก็ไม่ต้องใช่รุ่นพี่ รุ่นพี่จะต้องอยู่ข้างบนสูงกว่า อาจจะเป็นมห้าป่ะ มห้าหรือมหก แต่คนนี้น่าคุ้นมากเลยอ่ะ น่าใช่สุดปะ เออ ตอนนั้นมีคอมเมนต์น้องๆอ่ะพิมพ์มาบอกนะว่าคนนี้คนนี้คนนั้น ใช่เหรอ <laughs> คนนี้คนนี้คนนั้น เออพี่ปอก็เลยมานั่งคิดว่า หรือว่าจะเป็นเจ้าของโต๊ะ โต๊ะนั้นน่ะ คือเจ้าของโต๊ะนั้นน่ะคือคนนี้ไง คนนี้คือเจ้าของโต๊ะ โต๊ะชั้นสองอะเข้าใจป่ะ มันจะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่ง อ่านี่เห็นป่ะ แต่คนนี้เรา เราคือเล่นสลับกันไง เล่นสลับตัว ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่รุ่นพี่หรือเปล่า ใครบอกพี่ปอได้บอกหน่อยนะ สงสารนิดนึง เออ สงสารนิดนึงบอกด้วย คือคนนี้ คนนี้เป็นเจ้าของโต๊ะชั้นสอง เออ โต๊ะเก้าอี้ริมประตูนะชั้นสอง ใช่ไหม มาช่วยบอกด้วย ใครรู้เรื่องเกมนี้แบบว่า เฮ้ย เจ้าแม่เลย เจ้าแม่เจ้าพ่อเกมนี้ บอกด้วยคนไหนคือรุ่นพี่นะจ๊ะ คนนี้เปล่าอ่ะ คนนี้ปะ คนนี้ คนนี้คือแฟนเรา แล้วก็คือรุ่นพี่หรือเปล่า ฮะ ใช่หรือเปล่า เออ อันนี้สงสัย คือสงสัย คือแบบ เออ สงสัยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้เข้าไปดูที่ห้องนะ ลองเปิดที่หน้าจอแบบเต็มๆ อันนี้พี่ปอเปิดหน้าจอแบบโล่งๆนะ เออ ลองเปิดแบบเต็มๆนะ ก็จะมีที่นั่งล็อกไว้ให้ คนนี้ไม่น่าจะเป็นรุ่นพี่หรอก และสังเกตว่านักเรียนหน้าตาเหมือนกันมากทุกห้อง ทำไมเขาไม่ทำหน้าตาให้มันแตกต่างไปหน่อยอะ เออ แบบว่าเช่น คนนี้หน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะห้องนี้หน้าตาเขาแตกต่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูนะว่าหน้าตาก็คือแบบ เหมือนกันทุกห้องอ่ะหรือว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าอะไรฉะนั้นโรงเรียนนี้ก็มีแฝดเยอะมากอะดิ ว่าว่าสรุปว่าโรงเรียนนี้ก็มีแฝดเยอะมากๆอ่ะเออเดี๋ยววันหลังเรามาดูดีว่าใครเป็นแฝดกันบ้างแต่อยากจะรู้ว่าคนไหนรุ่นพี่คนนี้ป่ะคนที่อยู่บ้านตรงข้ามเรานี่คือรุ่นพี่ใช่ไหมบอกด้วยนะอืม